สวัสดีครับ วันนี้นะครับเป็นคิวของ3แสบนะครับ พี่ควินมอลลี่แล้วก็โมนะครับ จะต้องไปฉีดวัคซีนพิษสุนัขบ้าประจำปีนะครับ ก่อนที่จะฉีดวัคซีนเนี่ยก็ต้องพามาอาบน้ำก่อนหลังจากตัวเละมาได้ประมาณ 2 อาทิตย์กว่าๆวันนี้ถึงคิวแล้ว สงสารช่างจริงๆ
อย่าลืมกด subscribe นะครับ
รู้มาก โอเค โอเค ไปอาบน้ำไปเลย ตรงที่ร้านเราใช้ระบบโอโซนสปาด้วยนะครับ ว้าว จริงเราก็ต้องอาบโอโซนตลอด นี่ ยังไม่ถึงคิว ยังไม่ถึงคิวเลยมอลลี่ เจฟฟี่ เจฟฟี่ เจฟฟี่หูหัก โมก็ยังไม่ถึงคิว โมคิวสุดท้ายเหรอ มาแล้ว สวัสดีครับสวัสดีอุ้ยน่ารักจังเลยอุ้ยน่ารักจังเลย เสร็จแล้ว สวัสดีครับ ตัวหอมเชียว เจ๊ ไปอาบน้ำไป ไปเปล่า ตาหญิงงอนแล้วมารีบไปอาบน้ำไปเร็ว อย่าหลบอย่าหลบตอนนี้ไปอาบน้ำไป ไปเร็ว บ๊ายบาย แล้วไหนไปดูสิไหนไปดูมอลลี่ ไม่ดูสิ โอ้โห ฟ้ากำลังจะมืด แล้วผมก็กลับมารับ อัญญาด้วย อัญญาต้องไปเช็คหูหน่อยนะครับผม เมียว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  อัญญาก็ต้องไปอาบน้ำด้วย เพราะว่าลืมไปเลยว่าอัญญาไม่ได้อาบน้ำครบ2 อาทิตย์แล้ว
เหมือนกันนะคะก็สามารถฉีดได้ ตรงนี้มีแผลนิดนึงนะคะ
อ๋อน่าจะเป็นแผลที่เขาเคยเป็นมา
ใช่ไปงับมา
เล่นกันแรง
เริ่มมีหินปูนนิดหน่อยนะคะ อาจจะต้องใช้ตัวที่ทำความสะอาดฟันช่วยขัด
อ่าที่หมอให้ไป
ใช่ค่ะ
นี่เราขออนุญาตคุณหมอแล้วนะ <laughs> ถ่ายคลิปวิดีโอ
ค่ะ เดี๋ยวป้อนยาก่อนนะคะ โอ้คนเก่ง ถ่ายวิดีโอแล้วอย่าโชว์คายนะ
มอลลี่เป็นแบบนี้ครับ
อุ๊บเดี๋ยวแป๊บนึงเก่งนะคนเก่งนะ
นางจะเก็บไว้ก่อนในกระพุ้งแก้มไม่ได้
ทำไมเก่งจังเลยอ่ะ
ป้อนใหม่ไม่ได้ไหมได้ปะ
ไหนขอหน่อยดูหน่อย ไปแล้ว แต่ว่าพยายามคายนะ
อย่าคายนะลูก
ได้อยู่โอ้เก่งมากก็แนะนำสำหรับเพื่อนๆที่เลี้ยงพันธุ์เชลตี้นะครับเขาจะมีวัคซีนที่เขาแพ้นะครับชื่อวัคซีนอะไรนะครับ
วัคซีนโรคฉี่หนูค่ะ
วัคซีนโรคฉี่หนู
ใช่
พันธุ์เชลตี้จะแพ้เนาะเจ็บไหม คุณหมอมือเบา เสร็จแล้วไม่ร้องสักแอะเลยเก่งมากเลยเสร็จแล้ว คิวต่อไปโรมี่ โรมี่เนี่ยเป็นพิษสุนัขบ้าเข็มแรกเลยเพราะว่าก่อนหน้านี้จะเป็นฉีดวัคซีนรวม5โรคไปครบหมดแล้วเหลือแค่พิษสุนัขบ้าก็มาพร้อมกันวัดไข้ก่อนถามนิดนึงครับว่าทำไมเวลาฉีดวัคซีนต้องรอไม่ให้อาบน้ำ7วันนะครับ
เพราะว่ามันอาจจะมีโอกาสที่จะเป็นไข้ได้อะค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดเป็นไข้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ การกระตุ้นวัคซีนมันจะไม่สมบูรณ์
แล้วอย่างเวลาเราฉีดวัคซีนเข้าไปตัววัคซีนเนี่ยมันก็เหมือนเอาเชื้อโรคเข้าสู่ร่างกายใช่ไหมเพื่อให้มีภูมิคุ้มกันใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เป็นเหมือนสร้าง เขาเรียกว่าเหมือนหลอกร่างกายให้ร่างกายคิดว่าอันเนี้ยคือเชื้อโรคจะได้สร้างภูมิคุ้มกันขึ้นมา แต่ว่าเชื้อโรคตัวเนี้ยมันไม่ได้ก่อโรคให้เขาอยู่แล้วอะค่ะ
กำลังฉีด เจ็บไหม เอ้ยไม่ร้องว่ะเก่งมาก เก่งมากเลยฟันหลุด
มัน ใช่ มันหลุด
น่าเป็นฟันน้ำนมอะครับ
ใช่ ตื่นเต้นอะค่ะ หัวใจเต้นเร็วมาก
กลัวสิ
ใช่กลัว
จำได้ว่ามาโรงพยาบาลแล้วจะโดนอะไรบ้าง
ป้อนยาก่อนนะคะ
ยาถ่ายพยาธิใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
เก่งจังเลย
ถึงตาวัคซีนแล้ว
เริ่มจากเข็มเล็กก่อน
ไป พอดูหน้าดูหน้า
เสร็จแล้วโห
ไม่ร้องเลย
เก่งมากเลยอ่ะ
โอ้ คุณหมอเก่งอ่ะ
โมไม่ทำให้หมอขายหน้าเลย
<laughs> คุณหมอเก่งมาก กำลังทำใจอยู่ว่าจะทำหมันดีไหม
เพราะว่าจะได้วางยาทีเดียว อยากให้มีลูกไหมคะ
อยากแต่ตอนนี้7ตัวแล้วอะครับทำหมันควรจะเลทสุดประมาณสักเมื่อไหร่ดีอะครับ
จริงๆตัวผู้อะค่ะเขาจะมีปัญหาพวกต่อมลูกหมากโตตอนอายุเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สัก 6 ขวบค่อยตัดสินใจได้ไหม
ใช่6 ขวบค่อยตัดสินใจก็ได้ค่ะตัวผู้เขายังไม่ได้มีปัญหาคล้ายๆตัวเมียที่แบบว่าถ้าตัวเมียสัก5 ขวบอะค่ะควรทำหมันแล้วเพราะว่ามันมีโอกาสเกิดมดลูกอักเสบได้
ครับเดี๋ยวมอลลี่จะทำตัวแรกครับเอ้ยจริงๆโมทำหมันไปแล้วก็เดี๋ยวมอลลี่เป็นตัวที่2
แป๊บเดียวเสร็จแล้วเก่งอ่ะ
เฮ้ยเสร็จแล้วเก่งมาก
มองหมอ มองหมอด้วยเจ็บ
มองบนใส่หมอไหม
เสร็จแล้ว
เรียบร้อย ครับวันนี้ผมก็พาเด็กๆนะครับมาฉีดวัคซีนที่โรงพยาบาลสัตว์เพรสิเดนต์นะครับคุณหมอให้คำแนะนำให้คำปรึกษาที่ดีมากๆตอนฉีดยานะครับไม่มีใครร้องเลยสักแอะเดียวไม่มีเสียงแม้แต่นิดเดียวนะครับ ก็ประทับใจเลยครับ ก็เดี๋ยวจ่ายเงินแล้วเดี๋ยวกลับบ้าน เมื่อกี้พอไปให้คุณหมอเขาตรวจสุขภาพเบื้องต้นแล้วนะครับทุกอย่างโอเคครับแต่ว่าเจมอนกับพี่ควินเนี่ยเขามีปัญหาเรื่องหินปูนซึ่งไอ้คราบหินปูนเนี่ยมันป้องกันค่อนข้างยากครับน้องหมาส่วนใหญ่เวลาเขากินอาหารเม็ดที่มันมีพวกแบบ โปรตีนหรือว่ามีสารอาหารอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันสามารถไป เปลี่ยนไปเป็นหินปูนได้นะครับซึ่งวิธีการกำจัดหินปูนเนี่ยมันก็มีหลายวิธีแต่ส่วนใหญ่ที่เขาทำกันก็คือเวลาหินปูนเยอะๆเนี่ยเขาก็จะต้องพาไปหาคุณหมอให้คุณหมอ ดมยาสลบแล้วก็ขูดหินปูนได้แต่ว่าวันนี้คุณหมอลองให้ผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งมานะครับเป็นตัวที่เอาไว้แปรงฟันไว้ขัดฟันนะครับก็จะช่วยลดคราบหินปูนได้นะครับเพราะว่าผมกะว่าจะขูดหินปูนเจ๊มอนเนี่ยตอนเจ๊ทำหมันเลยอีกสัก2 เดือน ก็ค่อยทำหมันแล้วก็ค่อยขูดหินปูนแบบชุดใหญ่ไปเลยแต่ว่าตอนนี้ผมก็ต้องใช้วิธีตัวช่วยให้ปากเจ๊หอมมาสักนิดนึงก่อนก็คือจะเป็นการใช้ที่แปรงฟันเนี่ยของที่คุณหมอเขาให้มานะครับ สวัสดีครับเมื่อคืนกลับมาถึงก็ดึกแล้วนะครับเดี๋ยวมาทำการแปรงฟันให้เด็กๆนะครับด้วยผลิตภัณฑ์ ที่คุณหมอเขาแนะนำมาจากเมื่อวานนะครับผมเดี๋ยวนะ ทำอะไรอ่ะ หนูทนดูไม่ได้ใช่ไหมลูกหนูทนดูไม่ได้เนาะ คุณหมอเขาแนะนำผลิตภัณฑ์เอามาหลายอันนะครับผมก็เลือกตัวมีสำหรับแปรงฟันเริ่มเลยดีกว่าใครฟันสกปรกสุดมานี่เลยอาบูคนแรกเลย จะออกมาเป็นผ้าอย่างนี้เราก็เอานิ้วสอดเข้าไปถนัดนิ้วไหนก็สอดไปนิ้วนั้นนี่ ผมถนัดนิ้วชี้อันนี้ก็เหมือนจะเคลือบแบบ เคลือบน้ำยาเอาไว้อยู่แล้วครับทำให้ฟันสะอาดนะครับ อ้าปาก <laughs> อร่อยแล้วเต้ ยู ฟันเหลือง อันนี้ ขูดขูดขูดอันนี้ อร่อยไหม อร่อยไหม ดูฟันล่างสิ อันนี้ ลึบคือเขาจะค่อนข้างอร่อย แฮ่ <laughs> ฟันหน้าฟันหน้าแฮ่ วิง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 น้องปอมเขาจะมีปัญหาเรื่องคราบน้ำตานะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวทำความสะอาดรอบดวงตา นี่ถู บริเวณคราบน้ำตานะครับ โอเค เสร็จหนึ่งตัวไปตามมอลลี่ดีกว่าแฮ่เหยื่ออะไรต่อไปมอลลี่นี่น่าจะแปรงฟันที่สุด ขอฟันเธอหน่อย ขอบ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  พยายามถูๆไทยๆ บริเวณที่มีคราบเยอะๆนะครับ เกิดว่าแปรงทุกวันเนี่ยมันช่วยลดคราบหินปูนได้แล้วก็จะช่วยทำให้ปากหอมขึ้น เพราะว่าฟันสะอาดแล้วนะครับดูสิมีคราบติดออกมาด้วยเหลืองเชียมอลลี่จะไม่ค่อยมีคราบน้ำตามอลลี่ไม่ต้องเช็ดรอบดวงตาไปมอลลี่เสร็จแล้ว ตาหนูน้อยโรมี่ โอ้โรมี่ฟันขาวจั๊วเลยฟันขาวจั๊ว โรมี่เนี่ยห้ามทำแรงเพราะเดี๋ยวฟันน้ำนมยังหลุดไม่หมด โรมี่ไม่ค่อยมีอะไรให้แปรงเท่าไหร่ ขอดูฟันหน่อย ว้ายแปรงฟันแปรงฟัน อันนี้ มีเช็ดหูด้วยมีตัวเช็ดหูนะครับตัวนี้อันนี้ถ้าเกิดว่าเช็ดให้ลึกครับมันต้องมีที่หนีบเข้าไปแต่วันนี้ผมเช็ดรอบนอกก็ได้นะครับเพราะว่าปกติเราทำที่ร้าน grooming อยู่แล้วเขาจะเช็ดข้างใน ฟินไหม ฟินไหมนะ ฟินฟิน มี dental finger wipes มี clean ear wax ตัวนี้เดี๋ยวนะชี้ผิดหน้า clean eye area นี่ตัวนี้ ชึบ ประมาณนี้นะครับ3ตัวแฮ่ โอเค วันนี้ EP 3 ของเราลาไปก่อนเดี๋ยว EP 4 ต้องรอดูนะครับว่าพวกเราจะทำกิจกรรมอะไรกันบ้างนะครับ บ๊ายบาย ไป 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 อย่าลืมกด subscribe นะครับ